เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมได้ไปพายเรือในแม่น้ำน่าน ตั้งแต่อำเภอพิชัยไปจนถึงหนองตรมในเขตอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลก ระยะทางประมาณ สามสิบหก กิโลเมตรนะครับ เราเริ่มจากภาพถ่ายนี้นะครับ เป็นภาพถ่ายที่ผมนำเรือลงไปในแม่น้ำน่านนะครับ บริเวณหน้าหน้าอำเภอหน้าหน้าหน้าอำเภอพิชัยนะครับ ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และภาพต่อมาก็คือภาพของสะพานพิชัยนะครับ ซึ่งข้ามแม่น้ำน่าน สะพานนี้ก็ข้ามมาจากทางด้านทิศตะวันออกนะครับ มาทางทิศตะวันตก กล่าวคือถ้าไปทางทิศตะวันออกมุ่งตรงไปนะครับ ก็จะไปถึงถนนสายสายหนึ่งหนึ่งนะครับ ตามแม่น้ำนี้นะครับ ถ้ามุ่งไปข้างหน้านั้นก็คือไปทางด้านของอำเภอพรหมพิราม แต่ถ้าไปทางด้านขวาก็คือเยื้องไปข้างหลังผมในขณะที่ผมยืนถ่ายภาพนี้นะครับ ก็คือไปทางอำเภอตรอนหรือไปทางจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ สะพานนี้นะครับเมื่อวันก่อนก็คือเมื่อวันก่อนนี้นะครับ ผมก็ได้พายผ่านมาแล้ว เพราะผมได้พายเรือจากจังหวัดโทษครับ ได้พายเรือจากอำเภอตรอนมาอำเภอพิชัย และได้พายผ่านสะพานนี้ไปขึ้นที่บริเวณเทศบาล ที่อยู่ทางด้านหน้านะครับ เมื่อผมลงเรือแล้วผมก็พายเรือนะครับ ลอดใต้สะพานไปนะครับ ก่อนที่จะพายเรือไปก็หันกลับมาถ่ายภาพนะครับ ถ้าเรือเที่ยวลงนะครับ และจากนั้นก็พายมุ่งหน้าลอดใต้สะพานไป พอลอดใต้สะพานไปก็มุ่งหน้าไปทางด้านของอำเภอพรหมพิราม ทางด้านขวาทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นอาคารสูบน้ำนะครับ และต่อเนื่องไป ทางด้านซ้ายมือ ที่เห็นนั้นเป็นท่าเทียบเรือเป็นทุ่นนะครับ ก็คือตรงบริเวณที่ผมเอาเรือมาขึ้นเมื่อวันก่อน ซึ่งเป็นที่ทำการของเทศบาลนะครับ แต่แต่ผมไม่ได้เอาเรือมาลงตรงจุดนี้ เพราะว่าเมื่อขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับ จะมีระยะทางประมาณเกือบสองร้อยเมตรนะครับ ที่รถเข้ามาไม่ได้ เขากั้นไม่ให้รถเข้ามา ต้องลากเรือออกไป ถึงบริเวณที่ลานจอดรถถึงสองร้อยเมตรผมจึงได้กลับไปลงที่บริเวณท่าที่สักครู่หนึ่งที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นผมก็พายเรือตรงไปทางด้านทิศใต้ทางขวา ทางด้านขวามือคือทางด้านทิศตะวันตกทางด้านซ้ายมือคือด้านทิศตะวันออกนะครับสำหรับแม่น้ำน่านนั้นผมได้แบ่งการพายเรือออกเป็นสิบเอ็ดตอนนะครับตอนแรกก็คือจากอำเภอจากบริเวณหาดน้ำน่านซึ่งเป็นจุดที่ ถนนสายหนึ่งหนึ่งและแม่น้ำน่านตัดกันอยู่เลยจากจังหวัดอุตรดิตถ์ไปประมาณสิบกิโลเมตรนะครับเป็นตอนที่หนึ่งจากหาดน้ำน่านมาถึงอำเภอตรอน จากอำเภอตรอนมาถึงพิชัยเป็นตอนที่สองและตอนที่สามคือพิชัยมาถึงอำเภอพรหมพิรามและตอนที่สี่จากอำเภอพรหมพิรามมาถึงพิษณุโลกตอนที่ห้าจากพิษณุโลกมาถึงวังคูตอนที่หกจากวังคูมาถึงย่านยาวตอนที่เจ็ดจากย่านยาวมาพิจิตรและตอนที่แปดจาก พิจิตรมาตะพานหินตอนที่เก้าจากตะพานหินมาบางมูลนาคตอนที่ สิบนะครับจากบุญนาคมาที่ชุมแสงนะครับตอนที่สิบเอ็ดจากชุมแสงมาที่ ปากน้ำโพ ก็เป็นระยะทางประมาณสามร้อยยี่สิบกิโลเมตรนะครับ ผมได้ให้ท่านชม ภาพถ่ายของแม่น้ำน่านมาเรื่อยๆนะครับระยะทางก็ประมาณสัก สามถึงสี่ กิโลเมตรนะครับ และเราก็มาถึงบริเวณสะพานของถนนรถยนต์ข้ามก็คือสะพานของสะพานบ้านหม้อนะครับซึ่งเป็น ชุมชนที่มีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็พายเรือตรงไปเรื่อยๆนะครับก็มีนกกินปลาหรือนกกระเต็นนะครับเกาะอยู่ที่ปลายไม้เป็นนกที่มีสีสันสวยงามหลากหลายสีนะครับ แล้วเราก็มาถึงบริเวณ จุดหนึ่งนะครับที่เป็นนกนางแอ่นกำลังเกาะอยู่บนสายไฟเบียดตัวกันอยู่นะครับเพราะขณะนี้เป็น ฤดูหนาวนะครับผมพายเรือตอนเช้าเลยครับของวันที่ยี่สิบ ยี่สิบแปดธันวานะครับ ชาวบ้านก็กำลังนำเอามาปลูกผักปลูกหญ้านะครับบริเวณริมถนนโทษครับริมแม่น้ำน่านนะครับแล้วก็มีนกนะครับเป็นนกอพยพ เกาะอยู่บริเวณริมตลิ่งนะครับเป็นแถวเลยนะครับแล้วพอเราไปใกล้มันก็บิน แล้วก็มีอุปกรณ์ในการ จับสัตว์น้ำหรือปลานะครับ ผมก็ไม่ผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับก็ทำเป็น ลักษณะของกระบอกสองกระบอกนะครับลอยน้ำแล้วก็มีคานผูกติดกันไว้ แล้วก็สังเกตว่ามันจะมีไม้อันหนึ่งนะครับไม้โค้งนะครับซึ่งไม้เนี่ยเป็นการคล้ายๆกับว่าสะสมแรงเอาไว้นะครับและเมื่อปลาเข้าไปในกระชังแล้วหรือใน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 อุปกรณ์นั้นแล้วก็อาจจะไปโดนกระเดื่องแล้วไปปลดกระเดื่องนะครับก็ทำให้ไม้เนี่ยดีดกลับ ดีดกลับยืดออกไปนะครับก็เป็นการปิดประตูนะครับขังสัตว์น้ำตัวนั้นไว้ใน ในในในตะข่ายหรือในกรงด้านล่างนะครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์การดักจับสัตว์น้ำที่ เพิ่งเคยเห็นนะครับต่อมาก็มีต้นยางคู่สองต้นนะครับแล้วก็พายเรือตรงไปเรื่อยๆนะครับไปทางด้านหน้านะครับก็คือไปทางด้านทิศใต้มุ่งหน้าไปอำเภอพรหมพิราม ทางด้านขวาเราก็จะเป็นวัดท่าไม้วัดท่าไม้เหนือนะครับแล้วก็ต่อเนื่องไป มีการเลี้ยงปลาในกระชังเป็นจำนวนมากเลยนะครับในย่านนี้นะครับมากจริงๆเลยนะครับแล้วก็มีเครื่องอุปกรณ์การสูบน้ำแล้วเราก็มาถึงสะพานของท่ามะเฟืองจากนั้นเราก็ลอดใต้สะพานพายไปเรื่อยๆนะครับ พายไปนะครับก็จะพบว่าทางด้านซ้ายนั้นมีอุปกรณ์ในการดูดทรายแต่ยังเป็นลักษณะที่ยังไม่ได้ติดตั้งเพียงแต่เอามาวางเอาไว้เป็นท่อนะครับแล้วก็มีเรือดูดทรายแล้วก็มาถึงจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่นกกระเต็นนะครับแต่ไม่ใช่นกกระเต็นที่มีหลากสีแต่เป็นนกกระเต็นที่มี ขนสีดำแล้วก็มี มีลายสีขาวอยู่ที่ตัวนะครับเจาะรูทำรังนะครับเป็นรูของนกนะครับอยู่ตามริมตลิ่งที่มีน้ำชื้นๆมีทั่วไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาหรือแม่น้ำไหนๆก็ตามนะครับจะมีจำนวนมากเลยนะครับก็เป็นรูของนกกระเต็นที่เจาะเข้าไปนะครับ <coughs> กำลังจะวางไข่ แล้วก็พายเรือไปทางด้านหน้ามีทิวไผ่มี ต้นไม้ สวยงามครับบริเวณสองฝั่งฟากของแม่น้ำน่านนี้นะครับ ทางด้านสองฝั่งแม่น้ำนั้นก็จะมี <coughs> อุปกรณ์ในการวางดักจับสัตว์น้ำอยู่เป็นจำนวนมากเลยครับไม่ว่าจะเป็น <coughs> เบ็ดราว <coughs> หรือเป็นลอบยืนนะครับที่อยู่อย่างเรียงรายแสดงว่ามีปลาชุกชุมมากเลย แล้วเราก็มาถึงสะพานของวัดบ้านดงนะครับที่เป็นสะพานที่รถยนต์ข้ามได้แล้วก็พายเรือลอดไปนะครับ <coughs> ที่สะพานนี้นะครับก็ก็จะมีป้ายเขียนเอาไว้นะครับว่า ไปทางพญาแมนก็ได้นะครับเป็นตำบลพญาแมนที่อยู่ทางด้านหนึ่งคือคือทางด้านทิศใต้นะครับวัดบันดงนะก็อยู่ทางด้านทิศเหนือนะครับเราก็พายผ่านไปพอผ่านไปก็จะมีเครื่องอุปกรณ์ในการสูบน้ำแม่น้ำน่านนั้นนั้นนับว่าเป็นแม่น้ำที่มีความสำคัญมากบริเวณนี้นะครับจะเห็นว่าระดับน้ำมีความสูงขึ้น นะครับตลิ่งสูงขึ้นมาจากตลิ่งก็เป็นผลมาจาก การที่แม่น้ำน่านนั้นมีเขื่อนนะครับเขื่อนแรกเลยก็คือเขื่อนของเขื่อนสิริกิติ์นะครับที่อยู่ทางด้านด้านเหนือขึ้นไปจากจังหวัด อุตรดิตถ์เนี่ยประมาณสัก หกถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะมีเขื่อนใหญ่นะเอาเขื่อนใหญ่ก็แล้วกันนะครับก็จะเป็นเขื่อน นเรศวรนะครับซึ่งอยู่ทางด้านทิศใต้ซึ่งเรากำลังจะมุ่งหน้าไป จึงเป็นเหตุให้บริเวณนี้นะครับบริเวณระหว่างอำเภอพิชัย นะครับกับอำเภอพรหมพิรามนั้นน้ำค่อนข้างจะสมบูรณ์มากเลยนะครับอุปกรณ์จับสัตว์น้ำวางอยู่เรียงรายมากมายนะครับและจากนั้นเราก็มาถึงถนน ของสะพานนะครับสะพานพญาแมนนะครับที่อยู่ ข้างหน้าเราเนี่ยนะครับ ก็เป็นสะพานรถยนต์ข้ามได้แล้วก็มีวัดนะครับอยู่เรียงกันไป อย่างที่ผมกล่าวแล้วนะครับว่า น้ำค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์สำคัญอันหนึ่งก็คือเครื่องสูบน้ำด้วยไฟฟ้าซึ่งจะดูดน้ำสูบน้ำจากน้ำน่านนั้นนะครับส่งไปยัง ท่อระบายน้ำนะครับโทษครับเข้าไปยังท่อส่งน้ำส่งไปตามไร่นานะครับ การเกษตรที่ใช้น้ำมากบริเวณนี้คือการทำนาและอุปกรณ์ในการสูบน้ำเข้าไปยังอานานั้นนะครับเป็น มอเตอร์นะครับมอเตอร์นั้นมีขนาดลูกใหญ่ใหญ่กว่าเรือผมที่ผมพายอีกนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางของท่อระบายน้ำนั้นอยู่ที่บางท่อนะสี่สิบเซนติเมตรบางท่อก็ยี่สิบกว่าเซนติเมตรสามสิบเซนติเมตรพลังในการดูดนั้นมากมายเลยนะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของแม่น้ำน่านนั้นหน้าที่สำคัญก็คือการกระจายน้ำนะครับให้น้ำกับเกษตรกรเพราะฉะนั้นตลิ่งแถวนี้นะครับยังเตี้ยแต่ความจริงแม่น้ำตัวนี้มีความลึกมากเลยผมคิดว่าจากการเทียบสัดส่วนกับทางด้านของใต้เขื่อนแล้วเนี่ยนะครับบริเวณนี้เนี่ยมีความลึกเนี่ยน่าจะถึง เกือบยี่สิบเมตรเลยนะครับก้นก้นแม่น้ำเนี่ยนะครับจึงเป็นแหล่งเก็บน้ำที่สำคัญนะครับแล้วก็ทำหน้าที่ในการหลายๆประการเลยนะครับและแล้วเราก็มาถึงบริเวณสวนน้ำสวนน้ำพรหมพิรามนะครับซึ่งสองข้างนั้นก็ได้มีการดัดแปลงเป็นสถานที่พักผ่อนเป็นสนามกอล์ฟแล้วก็มีเรือนะครับเรือแพนะครับเป็นแพสำหรับนำรถกอล์ฟเนี่ยข้ามแม่น้ำจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งและจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งเพราะว่าเขามีสนามกอล์ฟทั้งสองข้างของแม่น้ำนะครับก็เป็นสวนน้ำพรหมพิรามนะครับเราก็พายเรือไปตามแม่น้ำน่านนะครับ พายไปเรื่อยๆนะครับก็มี ต้นพืชน้ำอยู่เป็นจำนวนมากและต้นไม้ชนิดหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือต้นยูคาลิปตัสถูกนำเอามาปลูกเป็นลักษณะของแนวกั้นตลิ่งนะครับ เราคงพายไปตามแม่น้ำน่านนะครับ ซึ่งแม่น้ำน่านนั้นนะครับที่ผมได้เรียนเอาแล้วว่ามีเขื่อนนะครับอยู่สองเขื่อนและมีเขื่อนย่อยๆอีกหนึ่งเขื่อนเขื่อนนั้นก็คือเขื่อน ที่ ที่เป็นเขื่อนอยู่ที่ทางทิศเหนือทางเหนือจากจังหวัดอุตรดิตถ์ไปประมาณสักสามสิบกิโลเมตรนะครับก็เป็นเขื่อนม่อนผาจุกนะครับ และเราก็มาถึงสะพาน สะพานอีกสะพานหนึ่งครับข้ามแม่น้ำน่านนะครับ เราก็พายตรงไปเรื่อยๆนะครับ สองฝั่งฟากก็มีต้นไม้มีบ้านเรือนประชาชนปลูกอยู่ค่อนข้างหนาแน่นนะครับ ก็มีต้นไม้ตามจามจุรีอยู่ริมตลิ่งนะครับมองไปแล้วนะครับแม่น้ำแถวนี้คล้ายๆกับแม่น้ำแถวๆภาคกลางแถวๆสามพรานนครปฐมเพราะระดับน้ำกับระดับตลิ่งนั้นไม่ต่างกันมากนะดังที่ผมได้กล่าวเอาไว้แล้ว จึงนับได้ว่าแม่น้ำน่านบริเวณนี้นะครับเป็นแหล่งที่มีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างจะมากเลยนะครับ และการพายเรือบริเวณนี้นะครับก็ได้รับอิทธิพลจากการปล่อยน้ำนะครับของเขื่อนนเรศวรนะครับที่ปล่อยน้ำลงไปทางด้านล่างทำให้น้ำนั้นไหลลงไปแล้วก็พายเรือได้สะดวกขึ้น เราพายเรือไปมีต้นตาลสองต้นนะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ แม่น้ำก็ดีครับสงบดีเรียบดีนะครับ แล้วก็มีวัดวาอารามอยู่ป่าปลายทั้งสองฝั่งฟากแล้วก็มาถึงสะพานเป็นสะพานเหล็กนะครับไอ้โทษครับเป็นสะพานขึง สะพานเหล่านี้ก็เป็นสะพานดั้งเดิมที่มีครั้งอยู่ก่อนที่จะมีการสร้างสะพานรถยนต์ข้าม มีความกว้างมากเลยนะครับเกินกว่าหนึ่งร้อยเมตรครับแล้วขึงด้วยสลิงและพื้นก็ปูด้วยแผ่นเหล็กนะครับ นะครับแล้วก็มีรถจักรยานยนต์แล้วก็คนเดินข้ามไปมานะครับเวลารถจักรยานยนต์ข้ามที่ก็จะมีเสียงดังกึ้งกั้งกึ้งกั้งของสะพานนะครับ และดูก็มั่นคงดีถ้ามีรถข้าม ไม่มากนักนะครับ บริเวณท้องน้ำก็มีต้นมะพร้าวมีต้นตาลอยู่กันเป็นระยะนะครับมีการ เลี้ยงปลาในกระชังโดยมากก็เป็น เป็นปลา ปลานิลนะครับมาแล้วเป็นปลาทับทิมนะครับ มีวัดวาอารามนะครับมีต้นอ้อออกดอกนะครับสีขาวสลวยเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีการพังของชั้นดิน นะครับในครั้งคราวเมื่อเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่ว่าแม่น้ำไหนนะครับก็มีการปล่อยน้ำแล้วก็น้ำก็ไหลเป็นเหตุให้ตลิ่งพังกันพอสมควรเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีถังประปาสีขาวอยู่ทางด้านซ้ายมือเป็นชุมชน ทางด้านขวามือก็เป็นบ้านเรือนประชาชน มีถังประปาสลับกันไปจุดตลอดระยะทางมีวัดวาอารามนะครับและเราก็มาถึงสะพานของ สะพานคล้องวงคำว่าคล้องวงนั้นก็เป็นชื่อตำบลเลยนะครับแล้วก็มีต้นยาง วัยหนุ่มเลยครับอยู่เรียงเป็นแถวเลยนะครับต้นยางตอนนี้ก็นับว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญเพราะ น้ำมันต้นยางก็เอามาใช้ประโยชน์ได้โดยเฉพาะต้นยางต่อไปก็จะมีลักษณะของ การได้รับประโยชน์จาก เรื่องของคาร์บอนนะครับและเราก็มาถึงบริเวณวัด สุธรรมาวาสนะครับที่อยู่ทางด้านขวามือนะครับส่วนด้านซ้ายเราก็เป็นอีกวัดหนึ่งคือวัดคล้องของวงนะครับแต่ไม่มีป้ายนะครับ และเราก็ผ่านบริเวณที่มีการเลี้ยงปลามีบ้านเรือนริมน้ำสวยงาม นะครับแม่น้ำก็โค้งไปทางขวาแม่น้ำช่วงนี้จะโค้งไปโค้งมาแต่ไม่โค้งมากนักนะครับ เป็นระยะทางที่ กำลังพายเรือได้ได้ได้สะดวกสะดวกเลยนะครับ แล้วก็มีสะพานนี่แล้วนะครับเป็นสะพานขึงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไป ลักษณะของสะพานที่มีลักษณะคล้ายๆกัน เป็นจำนวนประมาณสิบสะพานได้นะครับบริเวณแม่น้ำน่านนี้นะครับก็น่าจะเป็นสะพานเก่าแก่ที่มีมาก่อนนะครับมีมาก่อนสะพาน สะพานรถยนต์ข้ามได้นะครับ ผมไม่ได้พายเรือลอดใต้สะพานขึงหรือสะพานแขวนที่ปรากฏอยู่นี้นะครับเพราะว่าทางด้านขวามือของผมนั้นทางด้านโทษครับทางด้านซ้ายมือของผมนั้นเป็นวัดสันติการาม ซึ่งวัดสันติการามนั้นจะตั้งอยู่ที่บริเวณหนองตรมซึ่งอยู่ห่างวัดเนี่ยอยู่ห่างจากสถานีหนองตรมเนี่ยประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรเองนะครับผมก็เลยนำเรือขึ้นที่วัดสันติการามนำไป ลากไว้มาเก็บไว้ในลานวัดนะครับและจากนั้นผมก็เก็บสัมภาระที่จำเป็นแล้วก็เดินทางประมาณสักสามร้อยเมตรนะครับเข้าไปในตลาดทางด้านหลังนะครับซึ่งเป็นตลาดหนองตรมซึ่งมีสถานีหนองตรมอยู่ตรงนั้นนะครับเราก็ได้มีโอกาสโดยสารรถยนต์โทษครับรถไฟนะครับจากสถานีหนองตรมกลับไปอย่างที่ สถานีพิชัยซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอพิชัยนะครับแล้วก็ค่ารถโดยสารก็ไม่แพงนักนะครับถ้าเป็นรถที่ต้องเสียค่าธรรมเนียมก็ถ้าเป็นรถเร็วก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าบาทนะครับระยะนี้แต่ถ้าเป็นรถธรรมดาก็อยู่ที่หกบาทเองนะครับเอาละครับเมื่อผม พายเรือไอ้โทษครับนั่งรถนั่งรถยนต์นะครับนั่งรถไฟนะครับโทษครับนั่งรถไฟกลับมาที่อำเภอพิชัยผมเลยกลับมาถ่ายภาพตอนกลางวันนะครับที่ผมลงเรือไปเมื่อตอนเช้ามืดเลยนะครับนี่คือภาพถ่ายของบริเวณหน้าอำเภอพิชัยที่ผมพายเรือไปทางด้านของพรหมพิรามเนี่ยนี่คือสะพานพิชัยนะครับ แล้วก็ที่ผม ถ่ายไปข้างหน้านั้นตามภาพนั้นก็คือภาพถ่ายที่ผมพายเรือไปนะครับและนี่ก็คือรถที่ผมจอดอยู่ที่เขื่อนนะครับ บริเวณเขื่อนน้ำหน้าอำเภอพิชัยก็กำลังมีการดึงสายไฟกันข้ามถนนนะครับเป็นการกำลังจะจัดงานปีใหม่อยู่นะครับก็เลยเอาภาพที่มันชัดเจนในเวลากลางวันนะครับมาให้ท่านดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ก็เป็นอันว่าเป็นการพายเรือของผมตั้งแต่อำเภอพิชัยไปยัง ไปยังสถานีหนองตมซึ่งถือว่าเป็นอำเภอพรหมพิรามก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเลยจากอำเภอพรหมพิรามโทษครับเลยจากสถานีหนองตมไปแล้วไปถึงพรหมพิรามก็อยู่อีกประมาณสัก หกเจ็ด กิโลนะครับกิโลเมตรนะครับก็จะถึงพรหมพิรามแต่ผมไม่ได้พายไป เพราะว่าจากหนองตมไปถึงพรหมพิรามจะมีเขื่อนที่สำคัญคือเขื่อนนเรศวรนะครับซึ่งเป็นเขื่อนขนาดใหญ่มากขวางกั้นถ้าผมพายเรือไปผมก็คงจะต้องไปดึงเรือขึ้นที่เขื่อนนเรศวรแล้วบริเวณนั้นก็เป็นสถานที่ราชการก็ไม่อยากเข้าไปรบกวนอีกประการหนึ่งก็คือบริเวณนั้นก็ไม่มีไม่มีวัดใกล้ๆไม่มีท่าใกล้ๆที่จะขึ้นลงได้สะดวก แต่หลังจากที่ผมได้ เอารถขึ้นแล้วนะครับเอาเอาเรือขึ้นแล้วแล้วใส่หลังคารถไปแล้วผมก็ได้มีโอกาสไปที่เขื่อน ที่เขื่อน นเรศวรนะครับได้มีการถ่ายภาพให้ท่านเห็นนะครับเป็นภาพของเขื่อนนเรศวร ซึ่งเขื่อนนเรศวรนั้นก็เป็นเขื่อนขนาดใหญ่ระดับน้ำ หน้าเขื่อนนเรศวรกับท้ายเขื่อนนเรศวรเนี่ยมีระดับน้ำเนี่ยต่างกันประมาณสิบเมตรสิบกว่าประมาณสิบเมตรได้นะครับและเขื่อนนเรศวรก็ปล่อยน้ำไปทางด้านทิศใต้คือปล่อยน้ำไปทางด้านอำเภอพรหมพิรามแล้วก็อำเภออำเภอจังหวัดพิษณุโลกนะครับก็เป็นอันว่าการพายเรือของผมมาจบอยู่ที่หนองตมนะครับแล้วก็ให้ดูภาพถ่ายของเขื่อนนเรศวรนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ท่านติดตามรับฟัง การพายเรือของผมตามพายเรือทั่วไทยนะครับซึ่งขณะนี้ก็พายได้ประมาณสัก สองพัน กิโลเมตรแล้วนะครับในขณะที่พายถึงแม่น้ำน่านในเวลานี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ